ไอ้หนุ่มซินตึงอู่อี้เจ๋อ เด็ดปีกเหยี่ยวถลาลมร่วงปีกหัก สวนกุมารจีนจ้าวซินถงลีลาเร้าใจ ส่งพรีบี้กลับบ้านก่อน สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการ International Championship 2025 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 2-9 พฤศจิกายน 2568 ณ เอสเอ็นซี National Fitness Center เมืองนานกิง ประเทศจีน แชมป์เก่า 2024 ติงจุนหุย เอาชนะคริสเวคลิน 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม สู้สื่อ เงินรางวัลแชมป์ 175,000 ปอนด์ รองแชมป์ 75,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนนจัดอันดับโลก ผลแข่งประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 รอบ 8 คน ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม อู่อี้เจ๋อชนะแบร์รี่ฮอว์คิน 6-0 เฟรม จ้าวซินถงชนะมาร์คเซลบี้ 6-5 เฟรม จอห์นฮิกกิน ชนะจอห์นเมอร์ฟี่ 6-2 เฟรม สตีเวนแม็กควายชนะแซคชัวตี้ 6-1 เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 33,000 ปอนด์ หรือประมาณ 1,419,000 บาท ผู้ที่ตกรอบ 8 คนรับเงินรางวัล 22,000 ปอนด์ หรือประมาณ 946,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้มมี 2 คน คนที่ 1 แกรี่วิลสัน ในนัดที่ชนะอาเตมิสซิซินส์ 6-3 เฟรมรอบคัดเลือก 1 แกรี่วิลสันแทง Maximum Break 147 แต้ม เป็น Maximum Break ครั้งที่ 6 ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 228 ของผู้แทง Maximum Break คนที่ 2 แซคชัวตี้ในนัดที่ชนะแอรอนฮิล 6-5 เฟรมรอบ 32 คนแซคชัวตี้แทง Maximum Break 147 แต้ม เป็น Maximum Break ครั้งที่ 2 ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 231 ของผู้แทง Maximum Break และเป็น Maximum Break ครั้งที่ 14 ของฤดูกาลนี้ โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ International Championship 2025 รอบรองชนะเลิศ ณ เอสเอ็นซี National Fitness Center เมืองนานกิง ประเทศจีน ไฮไลท์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 รอบรองชนะเลิศ เวลาบ่ายโมงครึ่ง จ้าวซินถงพบอู่อี้เจ๋อ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกันหนึ่งครั้ง จ้าวซินถงเป็นฝ่ายชนะ ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ 23 รอบ 128 คน จ้าวซินถงชนะ 5-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จ้าวซินถงลงแข่ง 21 นัด ชนะ 14 แพ้ 7 ครั้ง อู่อี้เจ๋อลงแข่ง 26 นัด ชนะ 16 แพ้ 8 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา จ้าวซินถงมีสถิติที่ดีกว่า ทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีเล็กน้อย สูสีผัดกันแพ้ชนะมาตลอด ใครเผลอ ใครพลาดเยอะมีโอกาสนั่งดูยาว แบบคนดูชั้นพิเศษเลยทีเดียว เวลา6โมงครึ่ง จอห์นฮิกกิน พบสตีเวนแม็กควาย ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 27 ครั้ง จอห์นฮิกกินชนะ 14 ครั้ง สตีเวนแม็กควายชนะ 13 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open 2019 รอบ 16 คน จอห์นฮิกกินชนะ 4-3 เฟรม ผลมาในรอบปีที่ผ่านมา จอห์นฮิกกินลงแข่ง 23 นัด ชนะ 17 แพ้ 6 ครั้ง สตีเวนแม็กควายลงแข่ง 29 นัด ชนะ 21 แพ้ 7 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมาพ่อมดจากสกอตแลนด์ จอห์นฮิกกิน มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกัน และผลงานในรอบปีเล็กน้อย สูสีผัดกันแพ้ชนะมาตลอด ใครเผลอ ใครพลาดเยอะมีสิทธิ์โดนสอยร่วงเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดต ขอบคุณครับ